แฟนน้องอุทัยได้นี่เนาะ <laughs> ได้แฟนใหม่เอ้ยตาย สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านดงนาคำคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมาหาน้องอุทัยเนาะก็พอดีทางสาวมุกดาวันก็สิลงสวรรค์หั้นแหละทุกคนเลยก็เลยแวะมาหาน้องเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ ก็สาวมุกดาวันก็สิพาเข้าไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นเลยเนาะ
แน่
โดยพ่อแม่พี่น้องคือตอนนี้สาวมุกดาวันก็สิเข้าไปหา น้องอุทัยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่ อืมมันเพิ่นอะไรเด้เนาะ สำบายดีเด้อพ่อตู้แม่ตู้
โอ้
สำบายด
สบายดี
ีแม่
ลูก
เด้ออ๋อกินข้าวเที่ยงแล้วบ่แม่เอ้ย
กินแล้วลูก
โดยลูกเอาหมักแตงกับขนมมาฝากแม่
โอ้ยขอบคุณขอบใจลูกเอ้ยใจดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
<laughs> ตามกินตอนเที่ยง โดยสาธุแม่เอ้ยแม่ก็อยู่ดีมีแฮงคือกันหั่นแหละแม่เอ้ย
สุขภาพเข้มแข็งลูกเอ้ยสาธุ
<laughs> ปีใหม่แล้วเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งพ่อตู้แล้วก็
โดย
เออเจ้าเจ้า
แม่ตู้ โดย ได้หยังกินเที่ยงตู้นะแม่
แม่กินตำหมึกแตงมื้อเช้านี่
ตำมักแตงหมดเจ้า
อ๋อ <laughs> ตำบักแตง
ตำมักแตงไป
ตำบักแตงมาซ้นกันนะ
ตำหมึกแตงใช้เอามามื้อนั้นบ่พอ
จับลืม
เจ้าบุญตาที่เอามาบ่
มันตา <laughs> เลย
แม่
แม่ก็เก็บไว้แม่ก็ตำกินเช้า
สำบายดีเด้อเอ้ยเด้อ โดยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มาลิ้นบ่
โอ้
มาเล่น
อากาศร้อนเนาะ
ห้อยก็ไม่หลีน้ำ
โดย ร้อนอีหลี ฉันลูกขอตัวถ่ายบริเวณนี้หน่อยเด้อแม่เด้อ
โดย
พุ่น
โดยเนาะทุกคนป้ามาเบิ่งมื้อนี้เฮือนเพิ่น แล้วเดี๋ยวตัวนี้ ป้าไว้แทบประตูนี่
เด้อ
มาน้ำทุกคนเลย ให้มันแน่นเนาะ ตัว มาบัดนี้ก็แบบ รวดเร็วขนาดเลยเนาะ มีสองลมแล้วทุกคนเลย ทางไอ้บุญเพิ่นเนาะเพิ่นมามอบให้พ่อใหม่ สาวมุกตะวันขึ้นบ่ได้เนาะ คือเพิ่นก่ออ้อมมาแล้วนี่
แม่
เพิ่นก็ เอาดินยังขึ้นเต็มเบิดแล้วเนาะทุกคนเลย คือทางมื้อนั้นก็หลายคู่หลายคนเลยมาซอยเพิ่นเนาะ ทางนอกทางในก็เห็นแล้วเบิดแล้วอันนี้เนาะก็เรียบร้อยเบิดแล้วทุกคนเลย ตั้งวงกบวงกบเดียวเรียบร้อยเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ข้างเฮือนเพิ่นเนาะ สงสัยเพิ่นก็ ก่อมาทางนี้แหละทุกคนเลยเนาะ ว่าขัดก่อทางตัวนี้อ๋อหลังไงขนาดเลยแต่นี่ก็ ยังหลังใหญ่บ่ให้ว่าเลยเนาะ เบิ่งหลังบ้าน <laughs> เบิ่งทางในเนาะทุกคน แล้วไปแล้วนี่เนาะมามื้อนั้นเนี่ยโอ้ ก็ยังบ่ทันแล้วข้างหนึงมามื้อนี้ก็ รวดเร็วทันใจเนาะสร้างเฮาก็ได้ ทุกคนเลย อันนี้เป็นข้างทางใต้เนาะ ใส่ลูกแก้วเบิดแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่น ไปเฮ็ดเฮือนเอื้อยเกษาเพิ่น เพิ่นก็เลยโจะทางนี้ก่อนเนาะ คือทางนี้เพิ่นก็รอเวียกหั้นแหละทุกคนเลย
เอาไปห้องคงมันก็ไปนำเฮา
มีเป็ดอีกได้อันนี้เนาะ
เอาไปนำเฮามา หาจะบ่ไปทางใดนี่
ทุกคนเลย
นั่นเอาเงินมา
หลังใหญ่คักอีหลีเนาะ อันนี้ก็ยังข้างหนึ่งเนาะทุกคนเพิ่นก็ก่อ ขึ้นมาได้น้อยหนึ่งอะเนาะก็ใกล้สิแล้วแล้วพอดีสร้างมาต่อมื้ออื่นก็น่าจะแล้วเนาะคือทางมื้อนี้เพิ่นก็ไปเฮือนเอื้อยเกษาเพิ่นเนาะ นี่เพิ่นก็เอาดอกเอาดินขึ้นเรียบร้อยได้ โดยเนาะทุกคนเพื่อนเพิ่นก็ มาบัดนี้ก็รวดเร็วทันใจเนาะสร้างเพิ่นก็ว่องไวอีหลีเนาะ ทันสมัย 5G เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ยังอีกข้างหนึ่ง ถือว่าไวๆเนาะ ก็โอเคเนาะสมุกตะวันก็สิขึ้นไปหาน้องอุทัยเพิ่นทุกคนเลย บังเด้อขออนุญาตขึ้นเทือนหน่อยเด้อแม่เอ้ย <laughs> โดยบังเด้อหัวหางเด้อ สบายดีเด้อน้องหน่ะตาย ฮ้อนบ่
โดย
<laughs> กินข้าวเที่ยงเลยล่ะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
ตำหมักแตง
โอ้ยตำมักแตง <laughs> เอามักแตงมาใช้หล่ะไปซื้อติ
โดย
เอาสั่งมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเฮือนบ่ล่ะ
บ่
เอาเพิ่นไปไส
เพิ่นเข้าไปเฮ็ดแต่เรือนเอื้อยเกษา
ไปเฮ็ดเฮือนเอ้ยเกษาเนาะ ป้า ได้แฟนใหม่ได้นี่เนาะ เออ <laughs> ได้แฟนใหม่ทุกคน <laughs> คือได้สุดงามแท้มื้อนี้
สไลด์เอามาให้
สาวไลเอามาให้ ป้าเพิ่นเอามาให้หลายจักชุด
สี่สุด
สาวไลเพิ่นเนาะเอาชุดมาให้น้องอุทัยเฮา ชุดก็ซื้อมาแบบ เอามาให้กับเขากับน้องเลยได้นี่ ผู้งามบักอย่างคัก เอ้ยมาเห็นเอ้า ผู้สาวมาทางใดวะ <laughs> มาเบิ่งโอ้ยแม่นั่นน้องอุทัยซิเด้ น้องหลาใส่ชุดแบบนี้งามได้ ขึ้น <laughs> เอาน้องเจ้าได้สละ
เพิ่นไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน กินขนมกับนมบ่ <laughs> คือฮ้อนแท้นี่ <laughs> คือฮ้อนแท้ว่าซั่นติน้องก็ปินพัดลมให้ทุกคนเลย แม่นผู้ใดประกอบพัดลมนี่ <laughs> ตัวหนังสือกลับหัว โอ้ย น้องหลาบ่ได้ไปไสบ่หล่ะมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
คืออยู่เฮือน แล้วเฮ็ดพักผ่อนนะ
แล้วแล้ว
มื้อหน้าคันเอื้อยมีงานมีหยังคันคืองานแต่งน้องสาวเอื้อยสิมาติดต่อหาน้องหลา <laughs> เออ
โดย
บ่ได้ไปไสว่าติ
โดย
อากาศก็ร้อนเนาะร้อนแท้ร้อนว่าเอ้ยว่า
โดย
บัดนี้หาดินคือเอาเข้าแล้วเบิดแล้วบ่ล่ะ
แม่น
คือทางเฮือนน้องหลานี่เพิ่นแบบอันขาดอุปกรณ์บ่หรือจั่งใดคือเพิ่นไปเฮ็ดพุ่นก่อน
แม่นเพิ่นเป็นถาเหล็ก
อ๋อถ้าเหล็ก รอเหล็ก
โดย
แม่นผู้ใดสละเอาเหล็กมาให้
ยังบ่รู้เพิ่นแจ้งแล้วแต่ว่ายังบ่รู้ว่าไผ
อื
โดย
ม โดยเนาะ ป้าเฮือนน้องหลามาบัดนี้หาแล้วไวอีหลีว่ะเดี๋ยวบ่ได้มาหา2-3มื้อแล้วล่ะ คันคือสร้างเพิ่นเฮ็ดต่อเนื่องก็แฮ่งสิไวกว่านี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
คือมื้อนี้สร้างเพิ่นไปเฮ็ดเรือนเอ้ยเกษาเพิ่นไปหยังทาสีบ่หรืออิหยัง
โดยเพิ่นไปทาสีปูกะโล
ทาสีปูกะโล โดย พัดลม <laughs> ตัวซื้อกลับด้าน <laughs> แฟนน้องอุทัยได้นี่เนาะ <laughs> ได้แฟนใหม่เอ้ยตาย อันนี้ยังสาร หลอดไฟ
แสงโซลาร์เซลล์
อ๋อ เวลาตอนคืนกับมันกะอันนั้นแหล้วเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้อันน้องลาตีมาหาบ่มื้อนี้
แม่น
พากันเฮ็ดอิหยัง
มาหลิ้นนำกัน
มาเล่นนำกัน
โดย
อันนี้บ่เสื้อผ้าเพิ่นเอามาให้น้องหลาน
โดย
หลายชุดเนาะมีแต่ชุดงามๆเลย ใส่ชุดแบบนี้ตลอดเลยน้องหลาเด้อ งามคือแพนเค้กเลย <laughs> อันทาง FC คอมเมนต์เข้ามาก็มีแต่ว่าน้องหลาค่ะคือแพนเค้ก
โดย
สิเป็นดาราได้เด้นี่ <laughs> เป็นคนดังเลยเป็นดาราได้เด้นี่ก็ได้ยินข่าวว่าน้องหลาขายอันออนไลน์บ่ล่ะ
สาวกึมบอกว่าถ้าสิขายออนไลน์ก็ เราก็ยังบ่มีทุน
แต่ความในใจค่ะคือน้องหลาอยากขายอยู่แม่นบ่
โดย
แต่คือตอนนี้ก็ยังบ่มีทุน
โดย
คันมีทุนนี่น้องหลาจะขายแม่นบ่
โดย
อันความคิดนี่มักอยู่บ่ล่ะการขายออนไลน์
โดย
มันก็ดีแหล้วเนาะถ้าว่าเราขายน้องหลาคันขายก็เอื้อยว่าน่าจะปังอยู่เพราะว่าน้องหลาก็แบบคนในโซเชียลรู้จักหลายเดะ
โดย โดย
คือสาวกึมเพิ่นแนะนำมาทางไหนล่ะแบบแบรนด์ของเพิ่น
โดย
กับเป็นกาแฟบ่
แม่น กาแฟแล้วก็ครีม
แล้วน้องหลาเคยโพสต์ขายอยู่บ่ล่ะ
บ่เคย
ยังบ่เคย
โดย
ก็มีแต่ว่าแบบรอเปิดบิลแหละ จั่งโพสต์ขายสิบ่
โดย
แล้ว ค่าเปิดบิลเด้ซะล่ะน้องหลาได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าเท่าใด
เราก็ยังบ่รู้
ถ้าว่า ขายออนไลน์ก็ ถือว่าดีเนาะมันก็สิเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย
แบบว่ามันก็เป็น หนึ่งช่องทางที่แบบว่า รายได้ก็เข้ามาแบบมันก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
โดย
ถ้าว่าน้องหลาขายเอื้อยก็สนับสนุนได้
โดย
แต่คือน้องหลาก็ยังเหลือแต่ทุนเนาะ
แม่น
น้องหลาบ่ได้ถามเพิ่นบ่ซะล่ะแบบว่าลงทุนค่ะแบบเปิดบิลอัน เท่าใดเท่าใดแบบขั้นแรก
ยังบ่ได้ถาม
มีแต่เพิ่นมาแนะนำให้ซื่อๆบ่
โดย
โดย คือทางน้องหละเพิ่นก็อยากเปิดอยู่ทุกคนเลยแต่ว่าน้องเพิ่นก็ ยังบ่มีต้นทุนเนาะล่ะเนาะยังบ่ทันมีต้นทุนเปิดบิล
โดย
น้องหละใช้เซรั่มบ่
โดย
<laughs> ก็สิว่าเออเห็นเซรั่มนะ <laughs> เฉพาะหน้าจังซ้อจังใสผู้ใดเอามาให้
สาวกึม
สาวกึมเอามาให้เอื้อยเบิ่งดูค่ะ บางเทื่อเอื้อยก็อยากใส่นำน้องบางเทื่อได้งามคือน้องเด้ <laughs> น้องหล่าใส่จักเทื่อแล้วนี่น่ะ
หากะสองเทื่อ
เฉพาะจังหน้าใส่นี่ ก็น่าใสดีเด้
โดย
น้องหลาได้ใช้ครีมหยังบ่ล่ะ
บ่
คือใช้พรธรรมดา
โดย
ดีแล้วล่ะคันเป็นไปได้ก็ เจ้าบ่ต้องใช้ครีมดอกเพราะว่าหนึ่งมาเจ้าก็วัยกำลังขึ้นอายุจักปีแล้วล่ะเอื้อยก็บ่ได้รู้ หากอายุ17
โดย
วัยกำลังใส <laughs> โดยดีแล้วล่ะคันว่าเป็นไปได้เอื้อยก็บ่อยากให้เจ้าใช้ครีมเพราะว่าผิวพรรณเจ้ามันก็ยังบอบบางอยู่จังซี้นะ
โดย
เพราะว่าครีมมันก็คือจั่งว่ามันก็แรงเพราะว่าหน้าเจ้ามันก็บ่ได้เป็นหยังแล้วมันก็มีแต่เจ้าก็หาใช้แบบ หว่านเจลอิหยังแบบพวกรักษาสิวเนาะ
โดย
ก็มีแต่ทางน้องก็แบบมันยังมีสิวเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
แต่ก็บ่เป็นหยังคือก็ สิวซ้อนซาว <laughs> สิวซ้อนซาว <laughs> วัยกำลังขึ้น น้องก็เพิ่นก็อยากเปิดบิลทางออนไลน์เนาะทุกคนเนาะอยากขายออนไลน์อยู่หาแต่ว่า ต้นทุนเพิ่นบ่มีเนาะล่ะ
โดย
<laughs> คันคือว่าหั้นแหละเนาะแบบเปิดบิลขั้นต่ำนี่เอื้อยย้าน10ซองพู้นจักเนาะคันเป็นกาแฟก็
โดย
โดยคันมาเปิดได้นี่ก็ดีได้เนาะ เมื่อวานนี่เอื้อยเบิ่งอันนั้นน่ะน้องหล้าไปไสเมื่อวานนี่
ไปวัด
วัดใดล่ะ
วัดถ้ำเจีย
อืม วัดถ้ำเจีย อันแม่นที่วัดอันมีพญานาคใหญ่ๆหั้นบ่
โดย
ไกลบ่แต่นี่หาพุ่น
ไกล
ไกลบ่ติ น้องหล้าได้รู้บ่แบบว่าอันของเมืองใดเป็นแขวงเรานี่บ่
โดย แม่น
เอื้อยให้มีโอกาสเอื้อยก็อยากไปได้เห็นนั่นเอื้อยเข้าไปเบิ่งคลิปน้องน่ะเอื้อยว่าอยากไปเป็นตาอยากไปแรงอีหลีม่วนบ่
โดย
คนคือสิหลายเนาะเอื้อยว่า
โดย หลายอยู่
แม่นผู้ใดพาไปล่ะ
สนุกพาไป
ทางเอื้อยนกเพิ่น
โดย
เห็นแต่โอ้เบิ่งคลิปน้องเนาะเอื้อยบ่ได้มาเมื่อวานนี้โอ้น้องหลาเราไปหลิ้นพะนะไปเที่ยวคันสิว่าแล้วก็ไปทำบุญหั้นเนาะล่ะเนาะไปวัด
โดย
พ่อตู้แม่ตู้ไปเบิดเลยบ่
มีไปแต่แม่เฒ่า
น้องหลาแล้วก็น้องน้อยน้องน้อยได้ไปบ่
โดย ไป
พ่อเฒ่าพ่อตู้น่ะเฝ้าเรือนโอ้
โดย
<laughs> เป็นคุณตาเฝ้าเรือนเนาะน้องเพิ่นก็ไปทำบุญเมื่อวานนี้ มีโอกาสเด้อก็อยากไปอยู่ได้เห็นคลิปน้องเมื่อวานนี้เอ้ยว่าเป็นพญานาคเนาะ
โดย
เพิ่นสร้างขึ้นมาเอ้ยว่าเฮ็ดคักอีดี โอเคสละซั่นเอื้อยก็สิขอตัวลาเด้อหล่าเด้อ
โดย
แล้วน้องหล่าก็นอนพักผ่อนซะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็โอ้ยบรรยากาศร้อนหลายเนาะล่ะ <laughs> น้องเพิ่นก็มาพร้อมกับแฟนหั้นแหละทุกคนเลยเนาะ <laughs> ก็โอเคเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวเอื้อยขอตัวก่อนเด้อเนาะสำบายดีเด้อล่ะเด้อโดยขี
โดย โดยสบายด
อบใจเนาะน้องหล่าเนาะนอนพักผ่อนเด้อ
โดย
โดย พ่อตู้เอ้ยเฮ็ดหยังเด้
ยังไม่
เอาไหม โดย
มันสิทำไม
ดูก็สิขอตัวลาเด้อพ่อตู้เด้อบัดนี้ไปก่อนเด้อพ่อตู้
นั่นนะ
โดยพ่อตู้โดยอันลูกได้ยินข่าวว่าพ่อตู้อัน
มากัน
หมากัดบ่ใช้เบิ่งดูแผลนะ
นี่ นี่
ไปเฮ็ดได้จังให้หมากัดนี่พ่อตู้
กับมันนอนหลัง มันอยู่หลังบ่เห็น กับมันก็เล่นลงมา
พ่อตู้ไปใช้น่ะจังหมากัดน่ะ
ไปดิ
ไปเล่น
ลุง
เออ
เฮ้ยมอง
ลูกก็ ได้ยินแต่เบิ่งในโซเชียลหั่นแหละเอ้าตัวพ่อตู้แล้วไปไสก็สิได้เอ็นหมากัดซะเด้โอ้ใครแน่ล่ะบ่พ่อตู้
ใครเนี่ยยังได้
อืม
ถ้าจะเท่านั้น
โดย <laughs> ได้ยินแต่ข่าวได้แม่แบบว่าเอ้าพ่อตู้เพิ่นถึกหมากัดบ่วะ
ลูกสาวเพิ่นเอายามาให้ทาสนุก
อืม
ดีนะยานั่นฮะ
โดยเอ้ยนกบ่
แม่นนะ
อืม
เพิ่นซื้อยามาให้พ่อเพิ่นทาดีอีหลี
ก็ขอบบุญขอบคุณทางเอ้ยเพิ่นเนาะนะแม่เนาะ แล้วตอนอันมากันน่ะได้ไปซักยาอยู่บ่ซะแม่
ซักสองเข็มแล้วว่ามื้อแลงเพิ่นพาไปซักอีกเข็มหนึงบ่ให้ซักหลายแม่ว่า
อืม โดยพ่อตู้แม่ตู้ท่านอันสามมุกดาวันก็สิขอตัวลาเลยเด้อพ่อตู้เด้อโดยขอมกขอบใจเด้อพ่อตู้แม่ตู้โดยสำบายดีโดยเนาะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือสามมุกดาวันก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะยันน้องเพิ่นเมื่อยเนาะอากาศมันก็ร้อนร้อนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะคือทางสามมุกดาวันก็ สิขอตัวอำลาพาจากให้ทุกคนเลยก็ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปสามมุกดาวันก็ฝากเป็นกำลังใจให้สามมุกดาวันในเด้อเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับคนใดที่เข้ามาติดตามเนาะแล้วก็ กด ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสามมุกดาวันมาโดยตลอดเนาะ ก็เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ สามมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อ กระทั่งน้องอุทัยเพิ่นก็ ได้ยินข่าวๆมาเพิ่นก็ว่า อย่าเปิดบินเนาะขายของออนไลน์ทุกคนเลยแต่ก็คือทางน้องเพิ่นก็ ยังบ่มี งบ ที่เปิดบินหั้นแหละ คันคือว่าเพิ่นมีงบเพิ่นก็อยากเปิดอยากขายของเนาะคือทางขายของออนไลน์นี่ก็ สิเป็นช่องทางหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้แบบหาเงินเข้ามาจุนเจือในครอบครัวทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องสามมุกดาวันก็ สิขอตัวอำลาพาจากเด้อเนาะถ้าว่าสามมุกดาวันเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเบิดสุขุสุคน กะท้ายนี้สามมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ